สวัสดีค่ะ พวกเรานักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ โคกหนองนาโมเดล ตำบลสำโรง อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สำหรับนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ พัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักชีวภาพมี เจ็ด รส หนึ่ง รสจืด สอง รสขม สาม รสฝาด สี่ รสเปรี้ยว ห้า รสเบื่อเมา หก รสเผ็ดร้อน และ เจ็ด รสหอมระเหย ประโยชน์ของน้ำหมักชีวภาพ ปรับปรุงบำรุงดิน ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แก้เชื้อรา โรคพืช และไล่แมลง ถัดมาเป็นการเรียนรู้การขุดสระและการขุดคลองไส้ไก่ การกักเก็บน้ำเพื่อไว้ใช้กิน ใช้อยู่ และใช้ในการเกษตร และประโยชน์ของคลองไส้ไก่ เพื่อใช้ในการลำเลียงน้ำ ให้พื้นที่ชุ่มชื้น ให้ต้นไม้ได้ดูดซึม ให้รากไม้แข็งแรง และให้ที่ดินชุ่มชื้นตลอดทั้งวัน ควรขุดคลองไส้ไก่ให้เต็มพื้นที่ เพื่อการกระจายน้ำให้ทั่วถึงของต้นไม้ และการลำเลียงน้ำไปถึงต้นไม้ได้อย่างดี และยังมีการเรียนรู้และเสริมทักษะการจัดการพื้นที่ เพื่อให้เรานำมาปรับใช้ในพื้นที่ของตนให้ได้อย่างเหมาะสม ถัดมาคือวิธีการทำถ่าน และวิธีการประกอบเตาถ่าน หลังจากอบรมเสร็จกลับมาปรับใช้ในพื้นที่ของตน วางแผนปฏิบัติงาน วางแผนการขุดสระ และคำนวณพื้นที่ วาดแผนผังพื้นที่ ลงพื้นที่สำรวจ และลงมือขุดคลองไส้ไก่ พวกเรานักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ ตำบลสำโรง อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่าน ไม่มากก็น้อย และสำหรับพวกเราขอจากกันไปเพียงเท่านี้ และฝากติดตามพวกเราได้ที่เพจ ศูนย์การเรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลสำโรง
มาเลย อ่าหน้าดังครับเครียดครับหน้าดังครับเครียดครับโอ้ ไปแล้วครับโอ้ ตอนนี้กำลังกินแรงผู้เฒ่า ฮะ ตอนนี้ลูกเขยกินแรงพ่อเฒ่าได้ครับพ่อเฒ่า
เอาหลอก แค่โยนอมบานคน ไหลเทิงปล่อยเทิงดา ทันคนโยนจากกระเบือมาแถมห้องว่ามักได้ดนตรีใหญ่เออเออเออปลอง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 ถึงโป๊ะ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 ถึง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  พอเป็นอย่างกะได้ปลอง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 ถึงโป๊ะ